สวัสดีค่ะ เคยไหมคะตื่นนอนมาแล้วรู้สึกเหมือนพลังงานหายไปหมดเลย ทั้งทำที่เมื่อคืนก็คิดว่า เออ เราก็นอนพอแล้วนะ หรือบางทีแค่นั่งทำงานอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยังรู้สึกเหนื่อยใจขึ้นมาซะงั้นไอ้ความคิดเรื่องอยากลาออกที่มันผุดขึ้นมาบ่อยๆอะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ความเบื่อหน่ายธรรมดาก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังเจอกับภาวะหมดไฟหรือ burnout โดยไม่รู้ตัว
ครับ ซึ่งหลายคนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องเออความอ่อนแอส่วนตัวหรือว่าเราไม่เก่งพอ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยงานวิจัยสำคัญสำคัญกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เราจะมาดูกันว่าสัญญาณเตือนจริง ๆ ของภาวะนี้มีอะไรบ้าง และมันต่างจากความเหนื่อยล้าทั่วไปยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงกันแน่ โดยเราจะอ้างอิงจากการพูดคุยเรื่อง เจ็ด สัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็งานวิจัยชิ้นสำคัญของนักจิตวิทยาชั้นนำอย่างคริสติน่ามาสแลกแล้วก็ไมเคิลเลเทอร์ค่ะ
ครับ เป้าหมายก็ไม่ได้ให้เราเข้าใจภาวะนี้กันอย่างรอบด้านมากขึ้นนะครับ จะได้รู้เท่าทันแล้วก็รับมือได้ดีขึ้น
สัญญาณแรก ๆ ที่หลายคนน่าจะรู้สึกได้บ่อยเลยก็คือ รู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา แม้แต่งานที่เคยทำได้สบายๆ หรือในวันที่แบบไม่ได้มีอะไรหนักหนาเลยก็ตาม มันเป็นความเหนื่อยแบบไหนกันแน่คะ
เออมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยทางกายแบบที่เราไปออกกำลังกายมาหนักๆนะครับ แต่มันเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ emotional exhaustion นะครับ เป็นความรู้สึกเหมือนข้างในมันกลวงๆ โดนสูบพลังงานออกไปจนหมด บางทีก็เหมือนสมองมันพยายามจะเอ่อดึงปลั๊กความรู้สึกบางอย่างออกไปชั่วคราวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบมันรวนไปมากกว่านี้ จากความเครียดที่มันสะสมมานานๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนแบตเตอรี่ที่ต่อให้ชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที แล้วอาการต่อมาที่มักจะตามมาติดๆก็คือ เริ่มเฉยชากับสิ่งที่เคยตื่นเต้น โปรเจกต์ที่เคยทำแล้วแบบไฟลุกเลย งานอดิเรกที่เคยชอบมากๆ ตอนนี้กลับรู้สึก เออ ว่างเปล่าไม่ยินดียินร้ายเท่าเดิม
ครับ อาการเมินเฉยหรือเริ่มมองทุกอย่างในแง่ลบแบบนี้เนี่ย ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า cynicism หรือบางทีก็ใช้ depersonalization นะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน สาม แกนหลักของ burnout ที่ดร. Maslach เขาพูดถึงเลย มันเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งครับ พอรู้สึกว่าเฮ้ย รับมือกับความรู้สึกที่มันท่วมท้นไม่ไหวแล้ว ก็เลยเหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาทำตัวเย็นชา หรือมองสิ่งต่างๆ แบบถากถางไปซะ เพื่อจะได้ไม่ต้องรู้สึกอะไรมาก
อืม ฟังดูการปรับตัวที่น่าเศร้านะคะเนอะ และสัญญาณที่ สามล่ะคะ คือ โทษตัวเองง่ายเกินไป พองานพลาดนิดหน่อย หรือไม่เป็นไปตามที่คาดหวังปุ๊บ ก็ด่วนสรุปเลยว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันมันแย่เองแหละ
ครับ ซึ่งบ่อยครั้งมันเป็นการมองที่อาจจะบิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะครับ เพราะสมองมันล้าเกินกว่าจะประเมินสถานการณ์ได้รอบด้านแล้ว หรืออาจเป็นเพราะกำลังเผชิญกับอีกแกนหลักของ Burnout ที่เรียกว่า inefficacy หรือ reduced personal accomplishment ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถทำอะไรก็ไม่สำเร็จ มองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำลงไปเลย
อ๋อ พอรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็เลยไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับใครนำไปสู่สัญญาณที่ สี่ เลย คืออยากอยู่คนเดียวมากขึ้น หลีกเลี่ยงการเจอคนหรือการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แม้แต่กับคนที่เคยสนิทมากๆด้วย
ใช่ครับ มันเป็นนกลไกที่เรียกว่า social withdrawal ครับผม เมื่อพลังงานทางอารมณ์มันเหลือน้อยลงเนี่ย สมองก็จะพยายามลดการประมวลผลสิ่งเร้าจากภายนอก ซึ่งการเข้าสังคมเนี่ย มันใช้พลังงานสมองเยอะมากนะครับ การปลีกตัวออกมาก็เลยเหมือนเป็นการพยายามเอ่อสงวนพลังงานที่เหลืออยู่น้อยนิดนะครับ
ค่ะ แล้วความรู้สึกไร้ค่านี้ก็อาจจะขยายไปถึงเรื่องงานด้วย กลายเป็นสัญญาณที่ ห้า รู้สึกไม่มีประโยชน์ต่อทีมหรือองค์กร คิดว่าตัวเองเป็นส่วนเกินทำอะไรก็ไม่สำคัญทำไปก็เท่านั้น
อันนี้เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ กับมิติ inefficacy หรือความรู้สึกไร้ประสิทธิภาพที่เราเพิ่งคุยกันไป มันยิ่งตอกย้ำการมองตัวเองในแง่ลบให้หนักขึ้นไปอีก
แล้วมันก็ส่งผลไปถึงการนอนด้วยใช่ไหมคะ สัญญาณที่ หก นอนไม่หลับ หรือต่อให้นอนเยอะแค่ไหน ตื่นมาก็ยังเพลียอยู่ดี เหมือนร่างกายได้พัก แต่สมองมันไม่ได้พักตามไปด้วยเลย
อืมมีความเป็นไปได้สูงครับว่าระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างเช่นคอร์ติซอลเนี่ยมันอาจจะสูงค้างอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายเหมือนอยู่ในโหมดเปิดเครื่องตื่นตัวตลอด แม้กระทั่งตอนหลับนะครับ มันเลยเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ ตื่นมาก็ยังรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียอยู่ดี
แล้วสุดท้ายค่ะ สัญญาณที่ เจ็ด รู้สึกเหมือนชีวิตมันล่องลอยทำงานเหมือนหุ่นยนต์ไปวันๆทำทุกอย่างไปตาม pattern เดิมๆ แต่ไร้ซึ่งแรงจูงใจ หรือความรู้สึกผูกพัน เหมือนทำไปวันๆอย่างไร้จุดหมายเลยค่ะ
ครับ ภาวะนี้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อสมองส่วนที่ช่วยให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่ทำมันมีความหมาย หรือเชื่อมโยงกับการมีเป้าหมายในชีวิตที่เรียกว่า meaning network เนี่ยครับ มันทำงานลดลง พอส่วนนี้ทำงานน้อยลง เราก็เลยรู้สึกเคว้งคว้าง ว่างเปล่า เหมือนทำอะไรไปก็ไม่เติมเต็มใจเราเลย
โหฟังดูแล้วสัญญาณต่างๆ มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เหนื่อยอย่างเดียว แต่ส่งผลกระทบต่อความคิดความรู้สึกแล้วก็พฤติกรรมเราไปหมดเลย มีกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากแหล่งข้อมูลที่เรามี คือเรื่องของคุณแอน ซึ่งสะท้อนภาพอาการเหล่านี้ได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ คุณแอนเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายขายที่เก่งมากๆเลยนะคะ ทุ่มเทกับงานสุดๆ ตั้งเป้าหมายไว้สูงลิ่ว แล้วก็กดดันตัวเองตลอดเวลา ว่าต้องทำให้ดีขึ้นต้องเก่งขึ้นไปอีก
ครับ คนที่มุ่งมั่น ตั้งใจ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงแบบคุณแอนนี่แหละครับ ที่บางทีเอิ่ม มักจะมองข้ามสัญญาณเตือนเล็ก ๆ น้อยๆไป เพราะมัวแต่โฟกัสที่เป้าหมายข้างหน้า จนกระทั่งพลังงานมันค่อยๆ ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทันรู้ตัวเลย
ใช่เลยค่ะ จนถึงจุดที่คุณแอนเขาเล่าว่าเธอเริ่มทำงานเหมือนเครื่องจักรอัตโนมัติ นั่งอยู่หน้าจอทั้งวัน แต่ใจไม่ได้อยู่กับงานเลย เหมือนสมองมันเบลอๆ ตื้อๆ ไปหมด แล้วจุดแตกหักก็มาถึงค่ะ วันหนึ่งระหว่างประชุม เธอร้องไห้ออกมากลางวง แบบควบคุมไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร้องไห้ทำไม ตอนนั้นเองที่เธอต้องยอมรับกับตัวเองจริง ๆ ว่า ฉันหมดไฟแล้ว
ครับ สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องของคุณแอนนะครับ คือต้นตอของ Burnout เนี่ยไม่ได้มาจากตัวเนื้องานเพียงอย่างเดียว แต่ปัจจัยสำคัญเลยคือ ความคาดหวังที่สูงลิ่ว ที่เธอตั้งไว้กับตัวเอง ผสมกับการไม่ยอมรับหรือไม่ฟังสัญญาณเตือนที่ร่างกายและจิตใจพยายามส่งออกมาตลอดนะครับ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือหลังจากยอมรับแล้วคุณแอนเขาไม่ได้เลือกที่จะลาออกทันทีนะคะ แต่กลับมาโฟกัสที่การดูแลตัวเองก่อน เริ่มจากเรื่องง่าย ๆ อย่างการตั้งขอบเขต ไม่ตอบอีเมลนอกเวลางาน แล้วก็เริ่มเขียนบันทึกความรู้สึกตัวเองทุกเช้า
อืม การเขียนบันทึกเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลยนะครับ มันเหมือนเราได้นั่งคุยกับตัวเองจริง ๆ ทำให้ได้ยินเสียงความต้องการลึกๆ ที่อาจจะถูกกลบด้วยความเร่งรีบ หรือความคาดหวังต่างๆ ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วใจเราต้องการอะไรกันแน่ ต้องการพักผ่อน ต้องการการยอมรับ หรือว่าต้องการขอบเขตที่มันชัดเจนกว่านี้
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็คือภายในเวลาประมาณ สอง เดือน คุณแอนรู้สึกเหมือนได้พลังกลับคืนมา มีชีวิตชีวาขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนงานเลย เรื่องนี้ให้บทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะว่า การยอมรับว่าหมดไฟเนี่ยมันไม่ใช่ความอ่อนแอเลย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาใส่ใจ แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ เป็นการตระหนักรู้ awareness นะครับ แล้วก็เลือกที่จะตอบสนองต่อสัญญาณนั้นอย่างเหมาะสม แทนที่จะฝืนสู้ต่อไปจนทุกอย่างมันพังลง
เรื่องของคุณแอนทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ แต่เพื่อให้เข้าใจรากของปัญหาจริง ๆ ว่าทำไมมันถึงเกิดภาวะนี้ขึ้นได้เนี่ย เราคงต้องไปดูแนวคิดหลักทางจิตวิทยาที่ช่วยอธิบายว่าทำไมคนเก่งๆ อย่างคุณแอน หรือใครหลาย ๆ คนถึงหมดไฟได้ ทั้งนั้นที่ก็ตั้งใจทำงานกันมาก ๆ
คำถามนี้นำเราไปสู่หัวใจสำคัญของเรื่อง Burnout เลยครับ ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับนักวิจัยสองท่าน คือคุณคริสตินามัสลัก นักจิตวิทยาสังคม และก็คุณไมเคิลไลเทอร์ นักจิตวิทยาองค์กร ทั้งคู่คือผู้บุกเบิกการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยครับ แล้วก็เป็นผู้พัฒนาเครื่องมือวัดระดับภาวะหมดไฟที่เป็นมาตรฐานสากล ชื่อว่า Maslach Burnout Inventory หรือ เอ็ม บี ไอ ซึ่ง เอ็ม บี ไอ นี้สำคัญมากนะครับ เพราะทำให้เราสามารถวัดผลภาวะนี้ได้อย่างน่าเชื่อถือ พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่แค่ความเครียดทั่วๆไป แล้วก็นี่คือแนวคิดที่ผมคิดว่าพลิกมุมมองเรื่อง Burnout ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มัสลักและไลเทอร์ เขาเน้นย้ำว่า ภาวะหมดไฟไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคล หรือความอ่อนแอของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นผลลัพธ์จากความไม่ลงรอยกัน หรือ mismatch ที่เกิดขึ้นซ้ำๆและเรื้อรัง ระหว่างตัวบุคคลกับสภาพแวดล้อมในการทำงานต่างหากครับ
โห
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ คือหยุดโทษคนแล้วหันมาพิจารณาที่ระบบ หรือบริบทการทำงานแทน
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ จากเดิมที่คนส่วนใหญ่มักจะโทษตัวเองเนาะ พอมามองที่ระบบแบบนี้มันเปิดทางให้เห็นวิธีแก้ไขที่ต่างออกไปเลย
ถูกต้องครับ และตามนิยามของมัสลักนะครับ ภาวะหมดไฟเนี่ย มันประกอบด้วย สาม องค์ประกอบหรือ สาม มิติหลักๆ ที่มักจะเกิดขึ้นควบคู่กันไป คือ หนึ่ง. ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ emotional exhaustion อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น คือรู้สึกพลังงานหมดเกลี้ยงเลย ถูกสูบทั้งแรงกายแรงใจ อันนี้เชื่อมโยงชัดเจนกับสัญญาณเหนื่อยตลอดเวลา แล้วก็นอนไม่พอนะครับ สอง. การมองเพื่อนร่วมงานผู้รับบริการในแง่ลบ หรือความเฉยชา depersonalization cynicism เริ่มมีทัศนคติเย็นชา ถากถาง มองงานและคนรอบข้างในแง่ร้าย พยายามสร้างระยะห่างทางใจ อันนี้ก็ตรงกับสัญญาณเฉยชากับสิ่งที่เคยตื่นเต้นเลยครับ สาม. ความรู้สึกว่าตนเองไร้ประสิทธิภาพ reduce personal accomplishment ineffectiveness รู้สึกว่าตัวเองทำงานได้ไม่ดี ไม่เก่ง ไม่ประสบความสำเร็จ มองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ อันนี้ก็สอดคล้องกับสัญญาณโทษตัวเองง่าย แล้วก็รู้สึกไม่มีประโยชน์ต่อทีมแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่ามันเป็นกลุ่มอาการที่มีลักษณะเฉพาะตัวมาก ๆ วัดผลได้จริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวลอยๆ ว่าเหนื่อย หรือว่าแกล้งทำเป็นขี้เกียจไปเองเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นกลุ่มอาการทางจิตวิทยาที่ศึกษาและวัดผลได้จริง ๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ m a s l a c กับ Leider เนี่ยเขาไม่ได้หยุดแค่การอธิบายอาการนะครับ แต่ยังชี้ให้เห็นถึงรากเหง้าของปัญหา ซึ่งก็คือความไม่ลงรอยกัน mismatch ใน หก ปัจจัยหลักๆ ในสภาพแวดล้อมการทำงานครับ ได้แก่ หนึ่ง. ปริมาณงาน workload ก็คือเมื่องานมันหนักเกินกำลัง ทรัพยากรไม่พอ หรือมีความกดดันด้านเวลาสูงเกินไป
อืม อันนี้น่าจะเจอกันเยอะนะคะ
ครับผม สอง. การควบคุม control เมื่อเรารู้สึกว่าขาดอิสระหรืออำนาจในการตัดสินใจในงานของตัวเอง ถูกควบคุมรายละเอียดมากเกินไป หรือที่เรียกว่า micromanage นะครับ หรือไม่มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางอะไรเลย สาม. รางวัล reward อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนหรือโบนัสนะครับ แต่รวมถึงการไม่ได้รับการยอมรับคำชมเชย การเห็นคุณค่าหรือโอกาสในการเติบโตที่เหมาะสมกับสิ่งที่ทุ่มเทลงไป
อ๋อ คือรางวัลทางใจก็สำคัญมาก ๆ ด้วย
อืมสำคัญมากครับ สี่. ชุมชน Community เมื่อขาดการสนับสนุนทางสังคมที่ดีในที่ทำงาน เช่น มีความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน ขาดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม หรือมีความขัดแย้งที่เรื้อรัง แก้ไม่ตกสักที ห้า. ความเป็นธรรม fairness เมื่อรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการประเมินผล การให้โอกาส การปฏิบัติต่อพนักงาน หรือรู้สึกว่ามีการเลือกปฏิบัติ ไม่ได้รับความเคารพเท่าที่ควร หก. คุณค่า values อันนี้ก็สำคัญมาก คือเมื่อค่านิยมส่วนตัวของเรา มันขัดแย้งกับค่านิยม หรือแนวปฏิบัติขององค์กร เช่น อาจจะต้องทำงานที่ขัดต่อหลักจริยธรรมส่วนตัว หรือรู้สึกว่างานที่ทำมันไร้ความหมาย ไม่ตอบโจทย์สิ่งที่ตัวเองให้ความสำคัญในชีวิตเลย
อืม พอแจกแจงออกมาเป็น หก ด้านแบบนี้ภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ มันคือเรื่องของระบบหรือสภาพแวดล้อมจริง ๆ ที่ไม่สอดคล้องกับคน ไม่ใช่ว่าตัวคนไม่ดีพอหรืออ่อนแอเกินไปสำหรับงานนั้น
ใช่เลยครับ และเมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงมันไม่ใช่แค่การหายจาก burnout นะครับ แต่คือการก้าวไปสู่สภาวะที่อยู่ตรงกันข้าม ที่มัสลัดและไลเตอร์เขาเรียกว่าความผูกพันในงาน engagement ซึ่ง engagement เนี่ยก็มีองค์ประกอบ สาม ด้านที่ตรงข้ามกับ burnout เลย คือพลังงาน energy ซึ่งตรงกันข้ามกับ exhaustion การมีส่วนร่วม involvement ตรงข้ามกับ cynicism ประสิทธิภาพ efficacy ตรงข้ามกับ inefficacy
อ๋อ คือเป้าหมายคือการไปให้ถึงจุดที่มี engagement นี่เอง
ครับผม และการจะสร้าง engagement ได้อย่างยั่งยืนนั้น องค์กรจำเป็นต้องเข้ามามีบทบาทอย่างมาก ในการตรวจสอบและปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน เพื่อลดไอ้ความไม่ลงรอยกันใน หก ด้านที่เราว่าไปนะครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไขที่ส่งเสริมให้พนักงานรู้สึกมีพลัง มีส่วนร่วม และเห็นคุณค่าในงานที่ทำนี่คือความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งผู้นำและองค์กรเลย ไม่ควรผลักภาระให้พนักงานต้องไปเอ่อจัดการแก้ปัญหา burnout ด้วยตัวเองเพียงลำพัง เพราะรากของปัญหาส่วนใหญ่มันฝังอยู่ในระบบนั่นเองครับ
นั่นหมายความว่าการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการให้พนักงานไปพักร้อน หรือไปฝึกสติเท่านั้น แต่ต้องมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้าง วัฒนธรรม หรือนโยบายขององค์กรด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การดูแลตัวเอง การพักผ่อน การจัดการความเครียดแน่นอนว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับสำหรับการรับมือในระยะสั้น แล้วก็การฟื้นฟูพลังใจ แต่ถ้าต้นตอหลักมันคือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยแล้ว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ตัวระบบ และสภาพแวดล้อมนั้นสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับสำหรับทางออกที่ยั่งยืนในระยะยาว
ถ้าจะสรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมดนะคะ การตระหนักถึงภาวะหมดไฟเนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้สึกเหนื่อยเฉยๆ แต่ต้องดูสัญญาณเฉพาะหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้งด้านอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม และจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือความเข้าใจที่ว่าสาเหตุหลักๆ มักจะมาจากความไม่ลงรอยกันระหว่างตัวเรากับสภาพแวดล้อมการทำงาน ไม่ใช่ความผิดของเราเอง ซึ่งการเข้าใจแบบนี้จะช่วยให้เราเลิกโทษตัวเอง แล้วหันมาสำรวจปัจจัยภายนอกมากขึ้น อย่างกรณีคุณแอนก็ชี้ให้เห็นว่าการตระหนักรู้แล้วก็กล้าที่จะปรับเปลี่ยนบางอย่างด้วยตัวเอง เช่นการตั้งขอบเขต ก็สามารถช่วยฟื้นฟูพลังใจได้ แม้จะยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม แต่ก็นั่นอาจจะไม่ใช่ทางออกสำหรับทุกคนเสมอไปนะคะ โดยเฉพาะถ้าความไม่ลงรอยกันนั้น มันรุนแรงแล้วก็ฝังรากลึกอยู่ในระบบจริง ๆ
ใช่ครับ ขั้นแรกสุดเลยคือการยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยความเข้าใจไม่ตัดสิน การให้ตัวเองได้พักผ่อนเนี่ยไม่ใช่ความขี้เกียจนะครับ แต่คือการดูแลตัวเองที่จำเป็นมากๆ แต่งานวิจัยก็ย้ำเตือนเราเสมอว่า สุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริง ๆ ต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนที่สภาพแวดล้อมการทำงานด้วย ซึ่งต้องการความร่วมมือจากทั้งตัวบุคคล ทีม และก็องค์กรเลยครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ นอกเหนือจากการถามตัวเองว่าฉันกำลังหมดไฟหรือเปล่า ลองมองไปที่สภาพแวดล้อมการทำงานปัจจุบันของเรา แล้วลองพิจารณาถึงความไม่ลงรอยกันใน หก ด้านที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ปริมาณงาน การควบคุม รางวัล ชุมชน ความเป็นธรรม คุณค่า การที่เราสามารถระบุให้ชัดเจนได้ว่าอะไรคือจุดที่ไม่ลงรอยกันมากที่สุดสำหรับเราตอนนี้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆ ในการเปิดบทสนทนาเพื่อหาทางออกร่วมกันกับทีมหรือหัวหน้า หรืออาจจะริเริ่มการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในขอบเขตที่เราพอจะทำได้ แทนที่จะด่วนสรุปไปเลยว่าหนทางเดียวที่เหลืออยู่คือการเดินจากไปเสมอไป ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ